สุดยอดในการค้นพบในปี สองพันยี่สิบ วิธีการย่นระยะเดินทางในอวกาศให้เร็วกว่าเดิมถึง หนึ่งพัน เท่า แม้นักวิทยาศาสตร์จะมั่นใจเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มว่ามีสิ่งมีชีวิตแน่ๆบนดาวดวงอื่นในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ จำพวกจุลชีพ หรือสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างซับซ้อน หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตชั้นสูงก็ตาม แม้เราจะค้นพบสัญญาณบ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิตมากมายบนดาวดวงอื่น แต่การที่จะพิสูจน์มันให้ออกมาเป็นรูปธรรม มีหลักฐานที่จับต้องได้ เพื่อใช้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ให้เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปก็ยังถือว่ายาก เพราะดาวดวงต่างๆที่เราคาดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นั้น ไกลเกินกว่าความสามารถของมนุษย์ ด้วยปัจจัยอุปสรรคจากระยะทางที่ห่างไกล และปัจจัยอายุขัยที่แสนสั้นของมนุษย์ ระยะทางที่ยาวไกลต้องใช้เวลานับพันนับหมื่นปี แต่อายุขัยของมนุษย์มีไม่ถึงหนึ่งร้อยปี ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะมีมนุษย์คนใดสามารถไปถึงดาวเป้าหมายที่คาดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นั้นได้ เรามีทฤษฎีต่างๆที่อาจช่วยให้การเดินทางของมนุษย์ได้เร็วขึ้น โดยใช้สมมติฐานจากการพบเห็น ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว ที่อ้างว่ามีรายงานการพบเห็นหลายครั้ง หากเป็นเรื่องจริง พวกเขาเดินทางมาจากดาวที่แสนไกล ต้องมีวิทยาการที่ล้ำสมัยกว่าเรามาก มีการตั้งทฤษฎีว่าพวกเขาอาจเดินทางด้วยความเร็วแสง หรือเดินทางผ่านทางรูหนอน ตลอดจนวิธีการเดินทางโดยการวาร์ป แต่จนแล้วจนรอดการเดินทางโดยวิธีเหล่านี้ก็เป็นเพียงทฤษฎี และไกลเกินกว่าความสามารถของมนุษย์ แต่ล่าสุดในปลายปี สองพันยี่สิบ นี้ ได้มีการประกาศการค้นพบวิธีการเดินทางได้เร็วกว่าเดิมถึง หนึ่งพัน เท่า สร้างความหวังให้กับนักวิทยาศาสตร์ และวงการสำรวจอวกาศได้ฮือฮาอีกครั้ง ในปี สองพันยี่สิบ นี้มีความก้าวหน้าสำหรับการสำรวจอวกาศ ทำให้นักวิทยาศาสตร์ที่ใฝ่ฝันจะท่องไปในอวกาศ สำรวจดาวดวงอื่นในจักรวาลมีความเป็นไปได้มากขึ้น เมื่อนักวิจัยค้นพบวิธีการย่นระยะเวลาในการเดินทางให้สั้นลงกว่าเดิมถึง หนึ่งพัน เท่า เมื่อกลางเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา มีข้อมูลที่ถูกเผยแพร่ในวารสาร Science Advances ระบุว่านักวิจัยได้ค้นพบความลับของการลดระยะเวลาเดินทางในห้วงอวกาศ โดยอาศัยแรงโน้มถ่วงระหว่างดวงดาวเพื่อช่วยเหวี่ยงวัตถุส่งต่อกันเป็นทอดๆ ซึ่งสามารถร่นระยะเวลาได้มากถึง หนึ่งพัน เท่าเลยทีเดียว พวกเขาตั้งชื่อการเดินทางแบบนี้ว่า Space Superhighway หรือทางด่วนอวกาศ นาตาชา โทโดโรวิช นักวิจัยจากสถาบันวิจัยอวกาศเซอร์เบีย พบความลับนี้จากการศึกษาและติดตามเส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุอวกาศนานร่วม สิบ ปี จนได้ทราบว่าพวกมันมีวงโคจรที่เชื่อมต่อกันเป็นเส้นโค้ง หรือในรูปแบบที่เรียกว่า Magniflow ซึ่งเกิดจากแรงเหวี่ยงของแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ และดวงดาวที่ส่งวัตถุอวกาศไปยังพื้นที่แรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ดวงต่อๆไป โดยเธอเริ่มค้นพบเส้นทางแรกก็คือเส้นทางจากกลุ่มดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีไปจนถึงดาวเนปจูน เป็นระยะทาง สี่พันสองร้อย ล้านกิโลเมตร ซึ่งวัตถุใดก็ตามที่เดินทางไปตามเส้นทางนี้ จะสามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปี นับว่าเร็วมากกับระยะทาง สี่พันสองร้อย ล้านกิโลเมตร เมื่อเปรียบเทียบกับการข้ามห้วงอวกาศที่ว่างเปล่าแบบไม่มีโครงสร้างนี้อยู่ ซึ่งต้องใช้เวลานับแสนนับล้านปีในระยะทางที่เท่ากัน แอรอน โซเลนเกรน หนึ่งในทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียระบุว่า เส้นทางด่วนอวกาศนั้นสามารถหาได้จากการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Fast Lyapunov Indicator ซึ่งเป็นเครื่องตรวจจับและติดตามเส้นทางการเดินทางของวัตถุอวกาศ ซึ่งเราสามารถจำลองเส้นทางด่วนอวกาศขึ้นมาได้ จากการวิเคราะห์ฐานข้อมูล เส้นทางการโคจร และการเดินทางของวัตถุอวกาศ นับล้านชิ้นขึ้นมาปะติดปะต่อกัน จนเกิดเป็นเส้นทางให้เราสามารถเดินทางข้ามระบบสุริยะได้ในเวลาอันรวดเร็ว ปัจจัยสำคัญในการสร้างเส้นทางด่วนอวกาศก็คือ Lagrange Point จุดที่ไร้แรงดึงดูดอย่างสมบูรณ์ เกิดจากการต้านกันของสนามแรงโน้มถ่วงที่หักล้างกันจนหมดพอดี เช่น หากเราอยู่บนยานอวกาศนอกโลก และทำสิ่งของหลุดตกไปนอกยาน สิ่งสิ่งนั้นจะค่อยๆลอยเข้าหาโลก และตกลงสู่พื้นโลกในที่สุด ซึ่งเป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลก แต่หากเราอยู่ในจุด Lagrange Point สิ่งของนั้นจะหยุดอยู่กับที่ไม่ลอยไปไหนทั้งสิ้น ซึ่งเป็นจุดที่สนามแม่เหล็กของโลกตัดกันกับสนามแรงโน้มถ่วงของดาวอีกดวงนั่นเอง ดังนั้นการหาเส้นทางอวกาศจะต้องคอยหาจุดไร้แรงโน้มถ่วงนี้ ทางด่วนอวกาศที่ค้นพบนี้ก็คือเส้นทางที่แรงเหวี่ยงที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของดาวดวงหนึ่งไปยังดาวอีกดวงหนึ่ง ซึ่งส่งต่อกันเป็นทอดๆ จนเกิดเป็นเส้นทางในอวกาศที่ทำให้วัตถุชิ้นนั้นเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดระดับมหาศาล เพราะมีแรงเหวี่ยงเพิ่มความเร็วให้นั่นเอง การใช้เทคนิคแรงเหวี่ยงจากแรงโน้มถ่วงแบบนี้ มนุษย์ก็เคยทำมาแล้ว เป็นการค้นพบโดยบังเอิญ ตอนที่ยาน Voyager หนึ่ง และ Voyager สอง บินเฉียดดาวพฤหัสบดี จนยานเดินทางหลุดพ้นขอบเขตของระบบสุริยะ ภายในเวลา สี่สิบสอง ปี แทนที่จะใช้เวลาหลายหมื่นปี ทีมนักดาราศาสตร์กับนักวิจัยด้านวิศวกรรมการบินอวกาศ จากเซอร์เบียและสหรัฐอเมริกา อธิบายว่า ซูเปอร์ไฮเวย์อวกาศเป็นเครือข่ายของปฏิสัมพันธ์ระหว่างแรงโน้มถ่วงรอบดวงดาวในระบบสุริยะ ที่ช่วยเร่งให้วัตถุอวกาศต่างๆ หรือแม้แต่ยานอวกาศในอนาคตสามารถเดินทางด้วยความเร็วที่สูงขึ้น มีการศึกษาวงโคจรและการเคลื่อนที่ของวัตถุอวกาศหลายล้านชิ้นในระบบสุริยะ เช่น ดาวเคราะห์น้อย ดวงจันทร์บริวาร และดาวหาง โดยใช้คอมพิวเตอร์คำนวณหารูปแบบของปฏิสัมพันธ์ที่พวกมันมีต่อกัน จนได้พบว่ามีระบบที่เปรียบเสมือนทางโค้ง เชื่อมต่อกันเป็นชุด ซึ่งช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทาง ระบบที่ว่านี้เป็นปฏิสัมพันธ์ของแรงโน้มถ่วงที่มองไม่เห็น ทำให้เกิดแมกนิโฟหรือโครงสร้างเชิงปริภูมิอันซับซ้อน ปฏิสัมพันธ์นี้เป็นเส้นโค้งหลายเส้นที่เชื่อมต่อกัน ตั้งแต่แถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี ไปจนถึงดาวเนปจูนและรอบนอกของระบบสุริยะที่ไกลออกไป ทีมนักวิจัยบอกว่าทางด่วนอวกาศในระบบสุริยะของเรานี้เกิดขึ้นจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเป็นส่วนใหญ่ โดยมีจุดเชื่อมต่อและจุดที่ให้แรงส่งมากที่สุดในบริเวณนั้น เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่มีมวลมากที่สุดในระบบสุริยะ เส้นทางเหล่านี้สามารถเคลื่อนย้ายดาวหางกับดาวเคราะห์ที่ห่างกัน ทำให้มันล่นระยะเวลาเดินทางหากันได้ เช่น จากดาวพฤหัสบดีไปดาวเนปจูน ใช้เวลาเพียง สิบ ปี จากแต่เดิมที่ก่อนที่จะพบเราใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อย ปี หรือมากกว่านั้น ระยะห่างระหว่างดาวพฤหัสบดีกับดาวเนปจูน คิดเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ซึ่งเท่ากับระยะทางระหว่างโลกไปดวงอาทิตย์ การค้นพบเครือข่ายซุปเปอร์ไฮเวย์นี้ยังเป็นประโยชน์ต่อความรู้ความเข้าใจต่อการปกป้องภัยทางอวกาศที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต จากการที่ดาวเคราะห์น้อยและอุกกาบาตเข้าสู่วงโคจรของโลก ซึ่งการเคลื่อนที่ของมันก็อาจย่นระยะเวลาได้เช่นกัน มันอาจพุ่งเข้าหาโลกด้วยความเร็วสูงที่ผิดปกติ เร็วกว่าที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบและคิดคำนวณไว้ และคาดการณ์ระยะเวลาที่มันจะใช้ในการโคจรเข้าหาโลก ซึ่งหากมันมีปัจจัยอื่นที่เรามองไม่เห็นเข้ามาเปลี่ยนเส้นทางของมัน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นโดยตั้งใจหรืออาจจะเข้ามาโดยบังเอิญ โดยใช้เส้นทางด่วนนี้ มันจะพุ่งเข้าหาโลกตามระยะทางที่นักดาราศาสตร์เคยคาดคำนวณไว้ เช่นอาจจะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งหมื่นปีหรือแสนปี หากมันใช้เส้นทางด่วนนี้ มันก็อาจจะใช้เวลาพุ่งเข้าหาโลกโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปี โดยที่มนุษย์ไม่ทันได้ตั้งตัว โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ